สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คุยข่าวรอบโลกกับ VOA Thai วันนี้นะคะ วันอังคารที่ 29 ธันวาคม 2563 ตามเวลาประเทศไทยค่ะ อยู่ด้วยกัน 3 คน ดิฉันนีธิกาญจน์ กำลังวรรณ คุณพินิการตุลาชมนะคะ และคุณคมสันศรีธนวิบุญชัย ร่วมคุยข่าวเช้านี้กับดิฉันนะคะ มาเริ่มต้นกันที่ร่างกฎหมายงบประมาณฉบับใหม่นะคะ ที่มีแผนช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ในสหรัฐ ซึ่งล่าสุดนะคะ ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ก็ยอมลงนามไปแล้ว เมื่อค่ำคืนวันอาทิตย์ก็เรียกว่าเลี่ยงวิกฤตชัตดาวน์กันได้หวุดหวิด พวกเราก็โล่งใจกันไปทีนะคะ ประธานาธิบดีทรัมป์ยอมลงนามในร่างกฎหมายงบประมาณฉบับใหม่ และแผนช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากวิกฤตโควิด -19 นะคะ ซึ่งมีมูลค่า 2 ล้านล้านกับอีก 3 แสนล้านดอลลาร์เมื่อค่ำคืนวันอาทิตย์นะคะ โดยประธานาธิบดีสหรัฐที่กำลังจะพ้นจากตำแหน่งในวันที่ 20 มกราคมก็ยอมถอยค่ะจากคำขู่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วบอกว่าจะไม่เซ็นในร่างงบประมาณและแผนช่วยเหลือนี้ เพราะว่าอยากจะช่วยเหลือให้เงินช่วยเหลือเพิ่มขึ้น จากเดิมคือจะให้ไปคนละ 600 ดอลลาร์ก็ให้เพิ่มเป็น 2,000 ดอลลาร์ แต่ว่าล่าสุดก็ต้องเปลี่ยนใจนะคะ แล้วก็มารับรองกฎหมายดังกล่าวหลังจากที่เจอแรงกดดันจากหลายฝ่ายนะ ฝั่งสมาชิกรัฐสภาของทั้งสองพรรค แต่ก็ยังไม่มีการเปิดเผยนะคะ ถึงเหตุผลที่แท้จริงว่าทำไมประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ถึงได้เปลี่ยนใจกลับลำขึ้นมานะคะ โดยผู้นำสหรัฐเนี่ยไปลงนามที่บ้านพักตากอากาศในฟลอริดา หลังจากที่ไปออกรอบตีกอล์ฟในวันอาทิตย์นะคะ โดยได้กล่าวหลังจากลงนามว่าตนต้องการจะส่งสัญญาณไปยังรัฐสภาว่าให้กำจัดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นออกไป และบอกว่ากำลังจะมีเงินก้อนใหญ่ตามออกมาอีกนะคะ ส่วนทำเนียบขาวก็ไม่ให้ความเห็นอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ แต่ว่ามีแหล่งข่าวใกล้ชิดค่ะ เปิดเผยกับรอยเตอร์ว่าที่ปรึกษาของทรัมป์แนะนำว่าให้ประธานาธิบดียอมลงนามซะ เพราะว่ามันไม่เกิดประโยชน์อะไรในการสกัดกั้นหรือว่าขัดขวางการผ่านร่างกฎหมายงบประมาณดังกล่าวขึ้นมา ขณะที่ตลาดหุ้นสหรัฐก็ขานรับนะคะกับข่าวนี้ เนื่องจากการที่ประธานาธิบดีทรัมป์ยอมลงนามในร่างกฎหมาย ซึ่งช่วยหลีกเลี่ยง การปิดทำการหน่วยงานรัฐบาลสหรัฐที่จะเกิดขึ้นในวันอังคารนี้ได้แบบหวุดหวิดนะคะ ทีนี้มาทบทวนกันอีกทีว่าเจ้าแผนบรรเทาทุกข์จากโควิด 9 แสนล้านที่อยู่ใน กฎหมายร่างกฎหมายงบประมาณฉบับใหม่นี้มีอะไรบ้างนะคะ ชาวอเมริกันจะได้เงินสนับสนุนระยะสั้น 300 ดอลลาร์ต่อสัปดาห์สำหรับ เป็นตัวที่ top up มาจากสวัสดิการว่างงานตามปกติ และกลุ่มที่มีรายได้ต่ำกว่า 75,000 ดอลลาร์ต่อปีนะคะ จะได้เงินกระตุ้นเศรษฐกิจโดยตรงไปอีกก็คือให้เช็คกันไปตรงๆอีก 600 ดอลลาร์ ซึ่งก็จะลดหลั่นลงไปสำหรับคนที่มีรายได้สูงกว่านั้นนะคะ นอกจากนี้ก็ยังจะมีงบประมาณอุดหนุนกับภาคธุรกิจที่ได้รับผลกระทบจัดสรรเงินกับโรงเรียน รวมถึงผู้ให้บริการด้านสุขภาพและคนเช่าบ้านที่ไม่สามารถจ่ายค่าเช่าได้นะคะ แต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ทราบกันว่าฝั่งเดโมแครตเนี่ย พยายามที่จะผลักดันให้มีการจ่ายเงินให้กับคนอเมริกันถึง 2,000 ดอลลาร์ แต่ว่าถูกฝั่ง ริพับลิกันเนี่ยปัดตกลงไปนะคะ ขณะที่นักเศรษฐศาสตร์หลายฝ่ายเห็นด้วยค่ะว่าการที่มอบเช็คเงินสดให้กับประชาชนไปโดยตรงเนี่ยจะ มีประโยชน์แล้วก็ควรที่จะให้มากกว่านี้นะคะ เพื่อที่จะสามารถกระตุ้นเศรษฐกิจอเมริกันให้ได้มากขึ้นกว่าเดิมค่ะ เอาล่ะขยับไปที่ฝั่งเอเชียกันบ้างนะคะ คุณพินิจการองค์กรสิทธิมนุษยชนออกมาเรียกร้องว่าในประเทศในเอเชียเนี่ยควรที่จะช่วยเหลือในด้านความเป็นอยู่ของผู้ใช้แรงงานข้ามชาติ ซึ่งตอนนี้อย่างที่ทราบกันมันมีกระแสข่าวว่านายจ้างในบางประเทศเนี่ยพยายามใช้วิธีกักขังหรือไม่ก็ทอดทิ้งแรงงาน ข้ามชาติเหล่านี้ในช่วงวิกฤตโควิดแบบนี้คุณพินิจการมีรายละเอียดมาเล่าให้ฟังใช่ไหมคะ
ครับ ครับผมหลักๆแล้วเนี่ยสำนักข่าวรอยเตอร์เนี่ยจะจับประเด็นไปที่เมืองไทยกับที่สิงคโปร์นะครับที่เมืองไทยก็เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีคนงานชาวเมียนมา นับ10ชีวิตนะฮะถูกนายจ้างนำมาปล่อยทิ้งไว้ข้างถนนเพียงเพราะว่าทางการไทยมีคำสั่งห้ามเคลื่อนย้ายแรงงานข้ามชาติพวกก็ถูกลอยแพไป10กว่ารายแล้วทำให้
อืม อืม
ทางการไทยต้องสืบสวนกันใหญ่ว่าเป็นนายจ้างกลุ่มไหนคนไหนบริษัทไหนที่นำคน แรงงานต่างชาติคนนี้กลุ่มนี้ มาทิ้งไว้กลางถนนอย่างนั้นนะครับทำให้ในท่ามกลางสถานการณ์โควิดที่มีการแพร่ระบาดอย่างรุนแรงที่สมุทรสาครนะครับขณะที่ในสิงคโปร์เองก็ไม่แตกต่างกันแรงงานข้ามชาติจำนวนมากเนี่ยก็ยังถูกจำกัดบริเวณให้อยู่แต่ภายในห้องพักหรือหอพักเล็กๆนะฮะที่อยู่ทางตอนใต้ของเกาะสิงคโปร์นะครับตั้งแต่ช่วงต้นปีที่ผ่านมาแม้ว่าในสถานการณ์ในสิงคโปร์เองเนี่ยจะคลี่คลายลงไปบ้างแล้วก็ตามนะครับทางผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายภูมิภาคเอเชีย Human Rights Watch นะครับคุณฟิลโรเบิร์ตสันก็บอกย้ำได้ชัดเจนว่าแนวทางแบบนี้เท่ากับการ ปฏิบัติต่อแรงงานต่างชาติเนี่ยในลักษณะเป็นพลเมืองชั้น2ซึ่งถือเป็นการละเมิดสิทธิ์อย่างรุนแรง
อืม
ทำให้เขาต้องออกมาเรียกร้องในส่วนนี้ออกมานะครับก่อนแทนที่จะเข้าไปช่วยเหลือกลุ่มผู้ใช้แรงงานกลุ่มนี้แต่กลับไปละเมิดสิทธิ์ซะเองนะครับก่อนหน้านี้ทางการสิงคโปร์เนี่ยพบผู้แรงงาน พบผู้ป่วยโควิด -19 เนี่ยในบริเวณนี้ซึ่งเป็นจุดที่เขาเรียกว่าฮอตสปอตหรือว่าจุดที่แพร่ระบาดอย่างรุนแรงเนี่ย ในหอพักของกลุ่มแรงงานต่างชาติทำให้ต้องปิดมีการล็อกดาวน์ในบริเวณนั้นมีคนติดเชื้อกว่า 320,000 คนตามตัวเลขของสิงคโปร์นะครับ
อื้อฮือ
โดยทางการสิงคโปร์นั้นก็บอกว่าจะล็อกดาวน์แต่ก็จะรับปากว่าจะสร้างสถานที่แห่งใหม่เป็นหอพักแห่งใหม่ให้มีชีวิตที่ดีขึ้นแต่จนถึงขณะนี้คนงานบางส่วนก็ยังถูกกักบริเวณอยู่ในหอพัก มีบางคนเท่านั้นหรือก็บางกรณีเท่านั้นที่ได้รับอนุญาตให้ออกมาสู่โลกภายนอกนะครับเหมือนอยู่ในคุกนะครับ แล้วก็หรือบางคนก็ได้รับอนุญาตให้เพียงออกนอกบริเวณได้เพียงเดือนละ1ครั้งเท่านั้น นะครับแล้วในปีหน้ามีแนวโน้มที่จะให้คนที่เป็นแรงงานต่างด้าวเนี่ยให้สวมอุปกรณ์ติดตามเวลาออกมานอกพื้นที่
อื้อฮือ
แล้วก็จะต้องได้รับการตรวจเชื้อบ่อยขึ้นฟังลักษณะเหมือนกับอยู่ในคุกเลยทีเดียวนะครับจากลักษณะนี้ทำให้องค์กรด้านดูแลสิทธิแรงงานชั่วคราวในสิงคโปร์เนี่ยก็ออกมา
อืม
คัดค้านนะครับว่ามาตรการของทางการสิงคโปร์นั้นไม่เหมาะสมนะฮะและไม่เคารพสิทธิต่อกลุ่มแรงงานข้ามชาติเขามองด้วยว่าทางการสิงคโปร์มีมุมมองที่มองว่าคนงานเหล่านี้ถือเป็นกรรมสิทธิ์ของไม่ใช่คนนะฮะเป็นกรรมสิทธิ์ของคนงาน ของนายจ้างหรือคนรัฐบาลสิงคโปร์เท่านั้นแล้วก็จะดูแลในเชิงคุณค่าทางเศรษฐกิจเท่านั้นไม่ได้มองแบบในเชิงสิทธิมนุษยชนเท่าไหร่อันนี้เป็นมุมมองของฝ่ายไม่เห็นด้วยแต่ทางการสิงคโปร์ก็ปฏิเสธนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราทางการสิงคโปร์ก็ยืนยันคุณตันซีเลงรองรัฐมนตรีแรงงานสิงคโปร์เนี่ยก็บอกว่าชัดเจนว่าจะที่ต้องเข้มงวดเนี่ยเพราะต้องการรับผิดชอบความปลอดภัยต้องดูแลความเป็นอยู่และสวัสดิภาพของคนงานเหล่านี้ซึ่งให้มีความสำคัญมากๆด้วยเช่นกันนะครับขณะที่ทางการไทยก็บอกว่าจะมีการต่อใบอนุญาตทำงานให้คนแรงงานต่างด้าวแล้วก็จะมีแรงงานบางส่วนที่จะได้รับการตรวจเชื้อฟรี แล้วก็เตรียมดำเนินคดีกับนายจ้างที่ลอยแพคนงานเหล่านั้นนะครับแต่ทาง Human Rights Watch เองเนี่ยก็ยังกังวลในเรื่องนี้ว่าจริงๆอ่ะควรจะมีการปฏิรูปหรือว่าปรับเปลี่ยนนโยบายทางด้านแรงงานต่างด้าวตอนนี้ในขณะนี้แล้วนะครับเพราะว่า สภาวะที่เปราะบางของการระบาดใหญ่เนี่ยทางการจำเป็นต้องทบทวนวิธีการเหล่านี้เพราะว่าโรคระบาดมันไม่ได้เลือกผู้คนว่าเป็นแรงงานหรือไม่เป็นแรงงานนะครับก็จำเป็นที่จะต้องดูแลให้ทั่วถึงนะครับนี่คือปัญหาที่เกิดขึ้นในเอเชียในหลายประเทศครับหลักๆก็คือไทยกับสิงคโปร์
อืม อืม เป็น ค่ะเป็นประเด็นที่ต้องจับตานะคะเพราะว่าเราก็ถูกจับตาใกล้ชิดในประเด็นแรงงานข้ามชาติอีกเหมือนกันนะคะยังอยู่กันที่สถานการณ์โควิดแต่ว่าเป็นความหวังด้านวัคซีนล่ะก็เป็นอีก aspect หนึ่งที่บอกว่าควบคุมการระบาดได้วัคซีนก็ต้องมาในอนาคตแต่ระหว่างนี้นะคะก็เป็นความเป็นคราวของ AstraZeneca นะคะซึ่งหลายประเทศรอคอยวัคซีนตัวนี้อยู่ทางประธานบริหารของ AstraZeneca บอกกับ Sunday Times นะคะว่าวัคซีนของบริษัทจะมีประสิทธิผลเทียบเท่ากับ Pfizer BioNTech และวัคซีนที่พัฒนาโดยโมเดอร์นานะคะและก็ยังบอกว่าวัคซีนนี้จะมีประสิทธิผลต่อไวรัสที่กลายพันธุ์ซึ่งทั่วโลกให้ความกังวลนะคะเพราะว่ามันมีโอกาสที่จะระบาดได้อย่างรวดเร็วแล้วก็เป็นปัญหากับทั่วโลกนะคะและยังระบุว่าต้องมีการทดสอบประสิทธิผลของวัคซีนกับไวรัสกลายพันธุ์อยู่ต่อไปนะคะสำหรับถ้าเกิดว่าวัคซีนของ AstraZeneca ได้รับการอนุมัติเนี่ยวัคซีนนี้ก็จะเป็นวัคซีนสูตรที่ 5 แล้วนะคะที่ได้รับการอนุมัติเพื่อใช้รับมือกับโควิดหลังจากที่การทดสอบก่อนหน้านี้บ่งชี้ว่าวัคซีนของ AstraZeneca นั้นมีประสิทธิผลอยู่ที่ 70% เมื่อเทียบกับวัคซีนของ Pfizer BioNTech ที่มีประสิทธิผลอยู่ที่ 95% ส่วนฝั่งรัสเซียและจีนเนี่ยก็พัฒนาวัคซีนของแต่ละประเทศออกมาอีกเช่นเดียวกันไปเช็คสถานการณ์ทั่วโลกกันหน่อยตามข้อมูลของ John Hopkins นะคะระบุว่ามีผู้ติดเชื้อโควิดสะสมทั่วโลก 80 ล้าน7แสนคนแล้วนะคะและมีผู้เสียชีวิตถึง1ล้าน7แสนคนด้วยกันค่ะ เอาล่ะกลับมาที่ความคืบหน้าคดีสะเทือนขวัญช่วงวันคริสต์มาสในอเมริกานะคะกับเหตุระเบิดในแนชวิลล์ตอนนี้การสืบสวนคืบหน้าไปถึงไหนแล้วคะคุณปิณิการคะ
ครับทางเจ้าหน้าที่สหรัฐเองกำลังสืบสวนหาแรงจูงใจของผู้ก่อเหตุระเบิดนะครับที่เกิดขึ้นเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาตามเวลาท้องถิ่นนะครับแล้วก็มีผู้บาดเจ็บ3คนและหลายสิบคนอาคารหลายสิบหลังได้รับความเสียหายซึ่งเจ้าหน้าที่ระบุว่าผู้ที่ก่อเหตุคือคุณแอนโทนีควินวอร์เนอร์นะครับเป็นชาวอเมริกันวัย 63 ปี โดยการนำขับรถแบบ RV นะครับรถบ้านนะครับไปจอดในย่านใจกลางเมืองแนชวิลล์แล้วก็ซึ่งเต็มไปด้วยบาร์และร้านอาหารและตำรวจก็เชื่อว่าคุณแอนโทนีเนี่ยเสียชีวิตในที่เกิดเหตุนะครับเจ้าที่
อืม
FBI เชื่อว่าเขาเก็บวิเคราะห์หลักฐานพวกนี้จากรถที่ซากรถที่อยู่ในนั้นนะครับแล้วก็มีการสืบสวนยังคงมีการสืบสวนอยู่เพิ่มเติมนะครับแต่ยังไม่ระบุว่าแรงจูงใจของการก่อเหตุเนี่ยเกิดขึ้นจากอะไรได้มีการไปค้นตรวจสอบบ้านของผู้ต้องสงสัยรายนี้อยู่นะครับแล้วก็ สอบปากคำพยานที่เห็นเหตุการณ์แล้วก็พยานรอบๆบ้านซึ่งก็พยายามแต่น้ำหนักจะเชื่อแน่ว่าเป็น คุณแอนโทนีเนี่ยคือผู้ก่อเหตุจริงๆแต่ก็ยังไม่ทราบแรงจูงใจจริงๆว่าที่ทำไปเพราะอะไรนะครับซึ่งทางนายกเทศมนตรีของเมืองแนชวิลล์เนี่ยก็เชื่อว่าอาคารบริษัทสื่อสาร
อืม
AT&T บริษัทโทรศัพท์นะฮะของอเมริกาเนี่ยอาจจะเป็นเป้าหมายของการก่อเหตุเพราะว่ารถดังกล่าวเนี่ยจอดอยู่ใกล้กับที่จอดรถอาคารแห่งนี้มากอาจจะเป็นเป้าหมายก็ได้แต่ยังไม่แน่ชัดนะครับแต่ก็ยังต้องสืบสวนต่อไปยังต้องมีงานต้องทำต่อครับ
อืม ก็จะเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่ต้องติดตามใกล้ชิดนะคะเพราะว่าเป็นเหตุสะเทือนขวัญที่เกิดในช่วงเทศกาลพอดิบพอดีเลยด้วยนะคะเอาล่ะพูดถึงเรื่องเทศกาลนะตอนนี้ช่วงสัปดาห์นี้ก็ยังคงหลังจากคริสต์มาสแกะของขวัญเสร็จนะคะก็ต้องไปเตรียมลุ้นเขาดาวปีใหม่กันต่อเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายคนก็ยังมองว่าอาจจะต้องมีการพบปะสังสรรค์กันอยู่บ้างแต่ว่าช่วงโควิดเนี่ยมันก็ทำให้การได้พบปะคนอื่นเนี่ยลดลงไปอย่างมากเลยทีเดียวแล้วก็หน่วยงานรัฐต่างๆทั่วอเมริกาก็พยายามที่จะหามาตรการเพื่อควบคุมการระบาดแล้วก็เหมือนเป็นลักษณะของการหยุดเชื้อเพื่อชาติกันแบบนี้คล้ายๆกันนะคะแต่เห็นว่าช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานี้คนอเมริกันบอกว่าลืมมาตรการสกัดกั้นการระบาดไปก่อนแล้วขอเดินทางไปพบปะครอบครัวกันใช่ไหมคะคุณคมสาร
ครับคุณนิติการครับสถานการณ์โควิด -19 ในสหรัฐตอนนี้ถือว่ายังไม่น่าไว้วางใจนะครับแต่ว่าชาวสหรัฐดูเหมือนจะมีการปรับตัวแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่กับการแพร่ระบาดครั้งนี้เพิ่มมากขึ้นครับโดยเห็นได้จากจำนวนผู้โดยสารทางเครื่องบินที่มีตัวเลขขยับสูงขึ้นอย่างชัดเจนครับ นับตั้งแต่วันที่ 18 ธันวาคมที่ผ่านมานะครับมีคนใช้บริการเครื่องบินโดยสารในประเทศสหรัฐจำนวนกว่า 10 ล้านคนครับและก็เฉพาะวันอาทิตย์ที่ผ่านมามีผู้โดยสารตามสนามบินต่างๆในประเทศจำนวนราว 1.3 ล้านคน ซึ่งสำนักงานดูแลความปลอดภัยด้านการคมนาคมของสหรัฐนะครับหรือว่า TSA บอกว่านี่คือจำนวนผู้โดยสารเครื่องบินต่อวันที่สูงที่สุดในรอบ 9 เดือนนะครับนับตั้งแต่เกิดการระบาดของโควิด
อืม
-19 แม้จะมีการเริ่มแจกจ่ายวัคซีนในช่วงที่ผ่านมาแต่ว่าศูนย์ควบคุมและก็ป้องกันโรคของสหรัฐหรือว่า CDC นะครับยังคงแนะนำให้ประชาชนนั้นหลีกเลี่ยงการเดินทางในช่วงวันหยุดยาวแบบนี้ โดยอีกสถิติตัวเลขที่น่าสนใจนะครับมาจากสมาคมยานพาหนะ American Automobile Association หรือว่า Triple A นะครับออกมาประเมินว่าชาวอเมริกันจะเดินทางไปมาครับรวมแล้วน่าจะอยู่ที่ 85 ล้านคนในช่วงคริสต์มาสแล้วก็ปีใหม่แบบนี้ซึ่งรูปแบบการเดินทางที่นิยมมากที่สุดก็คือการเดินทางโดยรถยนต์ครับใครจำเป็นจะต้องเดินทางช่วงนี้ครับคงจะต้องรัดกุมกันหน่อยนะครับใส่หน้ากากเว้นระยะห่างแล้วก็เพื่อที่จะลดความเสี่ยงทั้งของตัวเราแล้วก็ครอบครัวของเราด้วยครับคุณนิติการครับ
อื้อฮือ ก็ยังถือว่าต้องระมัดระวังนะคะแม้ว่าเราจะเปลี่ยนพฤติกรรมในการเดินทางว่าไม่ขึ้นเครื่องบินแต่ว่าขับรถแต่ยังไงก็ตามทุกๆที่ก็ยังมีความเสี่ยงอยู่ดีนะคะต้องเฝ้าระวังกันใกล้ชิดค่ะเอาละค่ะนับถอยหลังกันอีกไม่นานก็จะเข้าสู่ศักราชใหม่กันแล้วนะคะเชื่อแน่ว่าหลายคนเนี่ยอาจจะมีการตั้งเป้าหมายในชีวิตว่าปีใหม่ฉันจะทำอะไรฉันเป็นคนใหม่หรืออะไรต่างๆซึ่งบางครั้งเขาก็เรียกกันว่าเป็นปณิธานปีใหม่ New Year Resolution ใช่ไหมคะการศึกษาล่าสุดของ Ipsos เนี่ยบอกว่าตอนนี้ปีนี้ชาวอเมริกันเนี่ยเขามีการตั้งปณิธานปีใหม่กันแล้วมากถึง 40% ซึ่งเพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วนะคะไปดูตัวเลขกันเขาบอกว่าเกือบ2ใน5เนี่ยที่มี ปณิธานปีใหม่สำหรับปีหน้านะคะโดยเขาบอกว่าชาวอเมริกันเนี่ยตั้งปณิธานเอาไว้โดย 25% ในการสำรวจเนี่ยยอมรับว่าวิกฤตอาการของโควิด -19 เนี่ยทำให้พวกเขาเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนนะปณิธานใหม่ของพวกเขาออกไปและอีก 27% บอกว่าไม่มีผลหรอกฉันก็ยังตั้งปณิธานใหม่ในมุมมองของฉันอยู่ดีโดยปณิธานยอดฮิตในปี 2021 ไม่ต้องเดาค่ะเน้นเรื่องการดูแลสุขภาพกายและสุขภาพการเงินไปด้วยกัน2ทางโดย 55% นะคะบอกว่าฉันอยากจะออกกำลังกายให้มากยิ่งขึ้นในปีหน้าอยากจะไปวิ่งอยากจะไปมาราธอนอยากจะไป วิบากอะไรก็ว่าไปส่วน 47% บอกว่าฉันจะรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ฉันจะเลิกพิซซ่า ฉันจะเลิกฟาสต์ฟู้ดแต่คงไม่ใช่ดิฉันและ 45% บอกว่าอยากจะจัดการด้านการเงินของตัวเองอยากจะเคลียร์หนี้บัตรเครดิตอยากจะเขาเรียกไงปิดบ้านปิดรถอะไรสักอย่างหนึ่งก็ได้นะคะเป็นอีกเป้าหมายทางการเงินที่สำคัญซึ่งทั้ง3ประเด็นที่บอกมาเนี่ยแทบจะไม่แตกต่างจากปณิธานปีใหม่ของปีก่อนๆเลยนะคะไม่รู้ว่าทั้งสองท่านเนี่ยมีปณิธานปีใหม่กันแล้วหรือยังคะ
อืม มีอยู่หลายข้อเลยฮะแบบเมื่อกี้ <chuckles> แต่ไม่รู้จะทำได้หรือเปล่า ส่วนใหญ่ตั้งปณิธานเหมือนเดิมทุกปี
เอานะ
<chuckles>
<laughs> ดีแล้วอย่างน้อยเรามีเป้าหมายในชีวิตให้ได้เริ่มปีใหม่กันแบบสดใสนะคะพูดถึงปณิธานปีใหม่ดิฉันเพิ่งพูดไปเมื่อสักครู่นี้บอกว่า การดูแลสุขภาพเนี่ยเป็นหนึ่งในปณิธานยอดนิยมทีเดียวก็เลยอยากจะส่งท้ายวันนี้ด้วยคำแนะนำจากองค์การอนามัยโลกกันสักหน่อยเขามาตอกย้ำความสำคัญของการขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวร่างกายนะคะเพราะว่าอาจจะช่วยชีวิตเราได้ใช่ไหมคะคุณคมสาร
ครับคุณนิติการครับตั้งแต่เกิดโควิด -19 มานะครับจะใช้คำว่าบางคนนะครับใช้คำว่านั่งนั่งนอนนอนมาตลอดเกือบครบ1ปีแล้วใช่ไหมครับ <laughs> ล่าสุดนะครับมีคำเตือนจากองค์การอนามัยโลกครับระบุว่าขยับตัวน้อยระวังเป็นโรคร้ายนะครับ องค์การอนามัยโลกหรือว่า
อืม
WHO ครับออกมาแสดงข้อมูลที่น่าสนใจครับโดยชี้ว่าการออกกำลังกายและก็การขยับร่างกายนะครับจะช่วยลดความเสี่ยงนะครับที่จะเป็นโรคไม่ติดต่ออย่างเช่นโรคหัวใจโรคเบาหวานประเภทที่2โรคมะเร็งแล้วก็ลดความเสี่ยงในการเป็นโรคอัลไซเมอร์ด้วยครับตามสถิติระบุนะครับว่าปัจจุบันนี้มีผู้ใหญ่ประมาณ 25% แล้วก็เด็กประมาณ 80% ครับมีการเคลื่อนไหวร่างกายที่ไม่เพียงพอนอกจากนี้ครับถ้าเกิดแบ่งตามเพศนะครับจะเห็นว่าผู้หญิงแล้วก็เด็กผู้หญิงครับมีการเคลื่อนไหวร่างกายที่น้อยกว่าผู้ชายแล้วก็เด็กผู้ชาย ฟังดูไม่น่าที่จะร้ายแรงอะไรใช่ไหมครับเพียงแค่ออกกำลังกายไม่มากขยับตัวไม่เยอะคงจะไม่ได้ร้ายแรงอะไรแต่ในภาพรวมครับ WHO บอกว่าสิ่งนี้ส่งผลเสียต่อภาคเศรษฐกิจอย่างมหาศาลนะครับเพราะต้องมีค่าใช้จ่ายในการดูแลสุขภาพของคนทั่วโลกต่อปีนั้นมีมูลค่าราว 54,000 ล้านดอลลาร์อีกทั้งยังมีค่าใช้จ่ายสำหรับประสิทธิภาพการทำงานที่ลดลงครับตีเป็นมูลค่ากลมๆอยู่ที่ 14,000 ล้านดอลลาร์ต่อปี ทางด้านผู้อำนวยการฝ่ายส่งเสริมสุขภาพของ WHO ครับที่ชื่อว่ารูดิเกอร์เครสออกมาบอกนะครับว่าเริ่มขยับตัวตอนนี้วันนี้ก็ไม่สายครับเพราะทุกอย่างจะช่วยให้สุขภาพของเรานั้นดีขึ้นเพียงแค่ขยับร่างกายนะครับไม่ว่าจะเป็นการเดินการขี่จักรยานหรือว่าเต้นรำนะครับทำงานบ้านหรือว่าทำสวนอะไรก็ได้ครับขอแค่ขยับร่างกายโดยแนวทางปฏิบัติฉบับใหม่ของ WHO นะครับแนะนำให้ผู้ใหญ่ครับขยับตัวในคลาสแอโรบิกสักประมาณ 150-300 นาทีต่อสัปดาห์ครับส่วนเด็กนั้นทำกิจกรรมขยับร่างกายเฉลี่ยสัก 60 นาทีต่อวันสิ่งต่างๆที่กล่าวมาครับจะช่วยลดความอันตรายจากการนั่งอยู่กับที่เป็นเวลานานครับองค์การอนามัยโลกบอกว่าไอ้เจ้ากิจกรรมเล็กๆน้อยๆเหล่านี้ครับสามารถช่วยป้องกันการเสียชีวิตของผู้คนได้มากถึงปีละ 5 ล้านคนเลยทีเดียว
อื้อฮือ
ฟังแบบนี้แล้วเชื่อว่าทุกคนอยากจะขยับร่างกายนะครับเพื่อที่จะลดความน่าเบื่อเพิ่มความสดชื่นแต่สิ่งนี้ครับจะช่วยทำให้เรานั้นอยู่ไกลจากโรคร้ายอาจจะฟัง VOA ไปด้วยดูพวกเรา3คนคุยข่าวไปด้วยขยับตัวไปด้วยก็ได้นะครับคุณนิติการครับ
นี่ผมขยับอยู่พักใหญ่ละ
พูดจบได้ดีมาก <laughs> พูดจบได้ดีมากเลยนะคะ เพราะว่าถึงแม้ว่าจะชมรายการคุยข่าวรอบโลกก่อนเราก็สามารถขยับเขยื้อนร่างกายได้ คุยกัน 15-20 นาทีเนี่ย เราก็แกว่งแขนไปด้วยเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งไอเดียนะ ไม่ต้องรอจนถึงปีใหม่ เราก็สามารถที่จะมีสุขภาพที่ดีป้องกันโรคร้ายที่ตามมาได้นะคะ เอาละค่ะ ขอบคุณทั้งคุณพินิจการนะคะ และคุณคมสันค่ะ ที่ร่วมคุยข่าวรอบโลกกับดิฉันเช้าวันนี้นะคะ อย่าลืมติดตาม VOA Thai ได้ทุกช่องทางค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตาม สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ